ป๊าดทุกคนครับ โอ้ยเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานสาวเปียเห็น เมื่อวานก่อนที่เข้ามาเก็บครับสาวเปียเห็นเป็นเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ นี่ผลของการเว้นไว้หนึ่งวันครับทุกคน เป็นหมู่เลยครับผมเห็ดผึ้งไข เริ่มการเก็บเลยครับ ป๊าดมีแต่ดอกสวยๆครับ กูตอนแรกบ่าวไทยเจอบ่าวไทยตะโกนเรียกสาวเปียเลย เป็นหมู่เลยสาวเปียว่า เชื้อเล็กๆก็ยังมีอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
น้องกำลังออกใหม่ครับเห็ดผึ้งไข เป็นเชื้อเป็นดอกเล็กๆก็มีครับ อู้มีแต่ดอกอ่อนๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ มีแต่ดอกอ่อนๆเลยค่ะ
ดอกกำลังออกใหม่ครับ
กำลังสวยค่ะ ไซส์นี้พอดีสวย
โอ้เต็มมือสาวเปีย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ก็มาหมายเดิมแหละครับ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากเมื่อวานก็หมานอยู่ครับ ได้เห็ดเต็มตะเต็มตะกร้าเลยครับผม วันนี้ก็ได้มาล้อหาเห็ดเหมือนเดิมครับ จะเห็ดละโงกอยากห่างแล้วครับทุกคน มีห่างครับ ไม่ค่อยมีแล้วครับ เมื่อวานเห็ดละโงก เอาละครับทุกคน ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไทยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของบ่าวไทยและสาวเปียนะครับ ไปรอลุ้นรอรับชมเลยครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง หมูแรกแหกหมานกับเห็ดผึ้งดำครับ สามดอกสวยๆเลยครับผม
อยู่ฝั่งนี้อีกบ่ค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลย
เป็นหมู่เลยครับไม่ใช่สามดอกแล้วทุกคน เยอะกว่านั้น ใต้ไม้มีไหม มาครับพอแค่นี้ก่อน เห็ดผึ้งไข่สองดอกครับ ดอกสวยอยู่นอกเสาเปีย
ค่ะยังสวยอยู่ค่ะ
เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ ป๊าดทุกคนครับ โอ้ยเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเนาะสาวเปีย เมื่อวานสาวเปียเห็น เมื่อวานก่อนที่เข้ามาเก็บครับสาวเปียเห็นเป็นเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ นี่ผลของการเว้นไว้หนึ่งวันครับทุกคน เป็นหมู่เลยครับผมเห็ดผึ้งไข่ เริ่มการ เก็บเลยครับ ป๊าดมีแต่ดอกสวยๆครับ กูตอนแรกบ่าวไทยเจอบ่าวไทยตะโกนเรียกสาวเปียเลย เป็นหมู่เลยสาวเปียว่า เชื้อเล็กๆก็ยังมีอยู่เนอะสาวเปีย
ค่ะ
น้องกำลังออกใหม่ครับเห็ดผึ้งไข่ เป็นเชื้อเป็นดอกเล็กๆก็มีครับ อู้มีแต่ดอกอ่อนๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะมีแต่ดอกอ่อนๆเลยค่ะ
ดอกกำลังออกใหม่ครับ
กำลังสวยค่ะ ไซส์นี้พอดีสวย
โอ้เต็มมือสาวเปียแล้ว มามาสาวเปียมาฝากก่อน โอ้เต็มมือแล้วครับทุกคน มาครับ โอ้มีแต่ดอกสมบูรณ์เลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ โมนี้มีแต่สวยๆเลยค่ะ ถ้าเว้นไว้น้องก็จะดอกใหญ่ค่ะ ถ้าไม่มีคนมาเก็บก่อน
นี่ครับทุกคน พุ่มเดียวครับ เห็ดหลังแร่เห็ดหน้าแร่เนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดหน้าแร่ค่ะ
ดอกสวยๆนะครับ ดอกบานน้องยิ่งบานแข็งเนาะ
ค่ะ
เห็ดละโงกขาวครับ ตูมแรกของวัน
วันนี้ไม่รู้จะหมานไหมเนาะวันนี้ห่างมากเลยค่ะ
เห็ดละโงกแดงครับ สองจูมครับผม
เห็ดละโงกแดงดงค่ะ
เห็ดตะไคร้ครับ สามดอก มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ
พูนนี้สวยค่ะ
เอาไปปิ้งกินครับทุกคน ไปปิ้ง
ทำน้ำพริก
ทำน้ำพริกหอมมาก เริ่มห่างแล้วเนาะสาวเปียเห็ดละโงก
ค่ะ ห่างแล้วค่ะ
ตอนนี้จะเป็นพวกเห็ดหลังแร่เห็ดอะไรออกใหม่เนาะ
ค่ะ เห็ดขาวดินเห็ดหลังแร่ค่ะ ออกช่วงนี้
ดอกสวยนะครับ น้องโดนแมลงกินอยู่เลยครับเห็ดผึ้งดำ เห็ดละโงกแดงสี่จูมครับ น้องกำลังขึ้นครับ เดี๋ยวเป็นไข่อยู่ครับ แต่เป็นจูมขึ้นมา อยู่ลึกมากเลยครับ ดอกแบบนี้เขาจะหนักมากเลยนะครับผม ที่เดิมที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บเมื่อวานนี้ครับ เห็ดละโงก สี่ดอกครับ เห็นไหม อยู่ลึกมากเลยครับ เมื่อวานน้องคงเป็นไข่ อยู่ใต้ดิน มองไม่เห็นครับ เก็บที่เดิมเมื่อวานเนี่ยนะครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม พุ่มเมื่อกี้ยิ่งดอกใหญ่ครับเห็ดละโงก ผึ้งดำครับ ผึ้งขาลายครับ ขาใหญ่มาก เห็ดหลังเขียวกับเห็ดผึ้งขาวครับ ออกด้วยกันเลยครับ ดอกสวยมากเลยครับผม เห็ดหลังเขียวมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ ถ้าเกิดไม่โดนฝนนี่น้องจะสวยมากนะครับ อร่อยด้วยครับผม สามดอกครับ มีแต่สวยๆเลย อีกพุ่มนึงครับเห็ดหลังเขียว เป็นหมู่เลยครับผมหลังเขียว มีจะดอกสวยๆเลยครับทุกคนตรงนี้ จะจุ่มๆเลยครับ ตรงนี้สองดอก แดดร้อนมากครับตอนนี้วันนี้ฝนไม่ตกเลยครับ เห็ดหลังเขียวก็จะสวยมาก ออกกับเห็ดผึ้งข้าวเลยครับเห็ดหลังเขียว สองดอกครับ เป็นพุ่มเลยครับทุกคน โอ้ยทุกคนนี่ผมเจอเห็ดผึ้งข้าวด้วย เดี๋ยวเก็บเห็ดหลังเขียวใส่ก่อนครับ แดดแรงมากครับทุกคน ถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้ครับถ่ายไม่เห็นเลย เห็ดหลังเขียวออกกับเห็ดแดงออกกับเห็ดผึ้งข้าว
ฝั่งนี้
นะครับ จะหาลายกลับบ้านแล้วครับ พุ่มสุดท้ายครับทุกคน มีเห็ดผึ้งข้าวครับผึ้งข้าวคำ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยกันครับทุกคน มาเหมือนเดิมครับ มาหมานเห็ดหลังเขียวด้านหลังครับทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ ถ้าฝนไม่ตกเห็ดหลังเขียวจะสวยมากเลยนะครับ ที่สำคัญอร่อยมากครับผม เห็ดวันนี้ที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้ก็จะเป็นเห็ดหลังเขียวนะครับ เห็ดผึ้งข้าวคำครับ เห็ดก่อหน้าแห้ง เห็ดหน้าหวานครับ เห็ดแดงเล็ก เห็ดแดงหนาครับผม เห็ดขาวดิน เห็ดแป้ง เห็ดระโงกแดงครับผม แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งเลือดหรือผึ้งขาลายนะครับ เห็ดรังแร่ก็ได้นะครับ ทุกคน แต่อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ เห็ดโอ่งนกก็ได้ดอกสองดอกครับผม มีแต่ดอกสวยๆนะครับ วันนี้ เห็ดผึ้งแดงก็ได้ดอกสองดอกนี่แหละครับ ได้ไม่เยอะครับผมห่างๆนะครับ เห็ดระโงกก็เหมือนกัน เริ่มอยากจะหมดแล้วล่ะครับ เห็ดถอยแล้วครับผม ต้องรอดูเนี่ยครับ เพิ่งจะแดดวันนี้ครับผม วันนี้ฝนไม่ตก รอดูแดดอีกสองสามวันเนี่ยนะครับ ว่าเห็ดจะขึ้นใหม่หรือเปล่า ผมว่าถ้าขึ้นใหม่ก็จะเป็นพวกเห็ดดินเนี่ยแหละครับ ที่ขึ้นใหม่จะเป็นพวกเห็ดหลังแร่ เห็ดหลังเขียวแบบเนี้ยแหละครับ เห็ดแดง เห็ดแดงหนา เอาละครับทุกคน วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาล้อหาเห็ดที่ป่าบ้านหนองเม็กนะครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ก็บ่าวไทยก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ